สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน วันนี้เขามาหาสระป่าทุกคน
วันนี้พาทุกคนมาสระป่ามันดีคือดูเลยทุกคน
มาเบิ่งก่อนทุกคนมันสิแห้งหรือบ่คันแห้งแล้วมันสิมีปลาหรือบ่ นี่ เบิ่งหนองมันก็เยอะทุกคนน้ำนับประมาณเพลงของเขาเพลงนี้ เพลงหน้าแข็ง หากาป้านแล้วแล้วก็สระได้ทุกคน นี่ตะคุ เขารู้บอกว่ามันมีปลาเด้อทุกคนมันเอาสระแห้งนี่นะ
เออเสียงสระ
จะห้อยนะ โอ้ยเนี่ยเด้ เนี่ยมันจะห้อยนี่เด้ นี่ทุกคน
ยี่แห้งแล้ว ยี่แห้งแล้ว เก่งแบบ นี่นะนกหลาย เจ้า
ว้าวสองโตทุกคน
เอาไปแล้ว
ตัวนึง
ป่า
ตัวนึงหัวเสีย
เอาจริงเอา เนี่ยกุ้งก็มีเนาะ
มามามา
ไม่นะเออทุกคน
ง่ายเขาขึ้น
เอาเนี้ยไป
เมื่อยเมื่อย เอวดิ
นี่บ่
ทำแห้งน้ำเฮาไม่ได้เลย
นี่ทุกคน ปลาเข่งแต่ว่าตัวมีเยอะ
ที่ลูกไปเอามาก็ น้อยพ่อ
โอ้ยนี่ทุกคน นี่นี่นี่ นี่ ปลาเข่ง
นี่แต่ปลาเข็ง นั่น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 
ยังมายัง ปลาเข่งน้อย มาเบิ่งมาลุ้นมันทุกคนว่ามันสิได้สิได้หลายช้ำเลย
สิมีปลาคอใหญ่อยู่บน เอามา มาปลาน้อยนะ โอ้ปลา
ปลาเข่งทุกคนตัวนี้จ้ะ
เอาเลย
นี่ปลาคอทุกคน
อ๋อมีปลาคอสิว่า
ศึกษามีแต่ตัวเดียวนี่แหละ
นี่ เอา ไม่ได้เนาะไปกัน
อู้หู โค้ง โคตรเลย
เอา
ไปลงไปลงมาน้ำ อุ้ยลงมาแล้ว เอาให้เลิกกัน
ไก่มันลงมา
จะเลยเอาคู่มา นี่เกิดจากอ่ะ
กินยังบ่ ปลาดุกจูหาก็ได้ปลาคอกับปลาดุกตัวหนึง
ไปดู แล้วก็ ว่าพวกนี้ปะเนี่ย แม่เนี่ย
อืมปลาปลาดุก
ขอกระดูก
ก็เห็นในนั้นน้ำลายตำซับด้วยเนี่ยเขา
หนึ่งเจอ เอาได้เลยสิ
ได้ปลาดุกละสองโตทุกคน
เนี่ยน้ำลายตำซับด้วยเขา
มันมีจะห้อยลุงบ้าวะ
ลูกมันไปทำงานในนั้นเขาว่ามันมีเงิน
คือมันจนใช่ปะ มันอยู่ที่พออยู่ได้ไหมดิเอ้ย
ที่ต้มลายเนาะ นั่นละสินของการเนาะ ไปมา ได้พอหมกสิเนาะ ไปไม่สู่ห้าไหม
ปลาดุกนะปลาดุกนะ
พี่น้องพี่น้อง
จับปลาดุกกัน นะ ชอบมาไม่แหงนะ สับตัวแล้วมั้ง
จักโตแล้วนี่ปลาดุก จับเอาไปเลย
แล้วก็ได้ซ้ำ
ปลาสีเคอะๆเนี่ยหักได้สามสี่ตัวทุกคน
น้ำเพ่งข้อ
เจอแล้ว แกที่นี่แหละ
ปลาไปเลยสู่ตัวเทิงพู
ปลาไปเลย
พอมาไม่แหงนะ ตัวใหญ่ ใหญ่กว่าตัวก่อนนี่
เอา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 
แม่นไปนี่ ตัว
อ้าปลาคอใหญ่ ต้มส้มด้วยเนาะ
ปลาไปเลยก็ เอาล่ามปลาดุกนี่ นอน
อันนี้ปลาเข็งคู่ คู่ปลาเนี่ย นี่
ตัวนี้ตัวนี้
เอา
ปลาเลยจ้า นี่ปลาเข่งทุกคน
ว่า
หาปลานะซาปลานะนัก ซื้อคือตอนหาเก็บเลยทุกคนเลย มือที่สุดก็คือตอนฟ้า
กิโล
โอ้ ปลาคอ ปลา
ได้อีกแล้วทุกคนโอ้โห
อยากให้ประตู
นี่คนมึง
อืม ได้แล้วทุกคนเบิ่งหน้าเลย
เอาตีนเหยียบเลยเพื่อน
อืม
ยังมีทันป่าเอาตีนเหยียบ
โย
อ้าว
อืมเจ็บเจ็บหน้า
เออ
แล้วเราก็ได้จับปลาขอ
หอมหอม
ตัวของตัวที่เราหาอีก
นี่
อ๋อ
คุ้มอยู่เพราะเราไม่ได้ซื้อน้ำมันมาดูดเลย
ซื้อแต่แห้ง
แห้งตัวเองแล้ว
เราเราซะเอาเราดูดเอง เราใช้แรงงาน
ตัว
โอ้ยดูทำไมนี่แหละเขาจะตายแล้วติดเนี่ยออกเลย
ชุบมาเชียวก็ได้กองนะ
ยามันก็
เอาไปเบิ้งเขาก่อน ตู้ไปชูยอดหูแค่น้ำข้ามก็ มันขายบ่วะว่าชักมากูแถวนี้มันขายอยู่ ว่าสิ สิเอามาน้ำหวาน
พอยนี่
บ่เอาจ้าป่าชอบกินน้ำ
ไม่ใช่หรอกทำทำทำ
โอ้ ขึ้นไปแล้วป้าไปแล้วไปละ
อืมนี่ ปลาเข็ง
เจ็ดยากละปานนะ
นี่ตีนนี่รถ
เออทุกคนมานี่
ปลาเข่งดอกคือปลาคอ
ปลาจะได้
นี่ทุกคน
เร็ว ไอ้ตัวเดียวเลยมาปลาทีนี้เลย
มันกลมกลืนกับขี้ตมมาเลย
เอาสายสายปั๊บปะเนาะ
อืม
เออดูตัวน้องคันแท้ดูกระชิ้นโป๊ะตุน
แล้วอยู่แค่ชิ้นกู
แทงแทง
ทุกคน
อยู่กับเดียว
ปลาเข่ง
เอากินไปเลยมาเลย ปลาปลานี่ว่ะ ไม่ต้องถุงมือ
ของเธอไป
แทง
อันนี้นะ
เดี๋ยวเขาว่ามันแย่งบาทเถอะ
จะขี้ตมจะคือเลยเนาะ อ๋อ เยียบบอลใหม่ ปลาเยี่ยนมั้ง
ยังอะไรลุดเลยกลับไปยัง เปิ้นยุด
บ่เห็นซ้ำ
ยังลายอยู่ได้ป่านที่มันที่ตรง
น้ำก็
นั่นนั่น ไหล ปลาอะไรวะ
ปลาดุก
สวิงนั่นนะสวิงตัวหน้าเจ้านะย่าแม่น
เธอเอาจับนี่ยัง
พวกก็มีโทษเหรอ
ปลาดุกใหญ่ไปเลย
เพื่อนตามนะ
เอาไหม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 เอาพักบันเอาพักบัน
เอาให้เลยเอาให้เลย จับเลยแม่ นี่ทุกคน
เออยัง
ปลาคอยังมี อ่ะ ไปต้มส้มแล้วทุกคน นี่เกิดจะซ้ำแขน
เอาถุงย่างแล้วคุณจะเรียกว่าถุงย่าง
อ้าวเอ้ยเนาะคือมึงมีตี้เนาะ
ไปอีกแล้ว ไปแล้ว ไม่ได้ไม่ได้
เขาอยากให้ฉันจับอ่ะ นี่เราจับหมูแล้วขอไง โอ้หนักมากเลยทุกคน หนักที่ตบ
เห็นหางมาตีแวบๆว่าถุงย่าง
อะไรเนี่ย โอ้ปลาคอย นี่ทุกคนมึง มึงดู
ที่ต้มเด้เนาะ
กลมกลืนกับขี้ตมเลยเนาะ
อืม เอ้า
อืมเดี๋ยวยับก่อน อ่ะแยงมา มันขึ้นมาหายใจแล้วจะเห็น
ตีเด้อ
ฉันจะบอก มันไปแล้วไปพูดแล้ว
สวิงสวิง
มาจะบีจะบีเอาจะบีนะ เอาจะบีตักเอา
สวิงตัก มันลกน้ำมันแหละที่ตกมันกันแล้วก็ไม่ได้
ได้ปะ โอ้คือว่าเหยียบป่าเลย ปี
ยังกองก่อนปลาดุกทุกคนยังหลายไม่ได้ยังเงี้ยหมดปาก ยังไปยังอ่ะ ปลาดุก
คือน้ำ
นี่ คือปักแล้วเธอนึง
ได้ทุกคน ปลาเข็ง นี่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  โอเค สองมือเลย นี่ได้แล้วทุกคนปลาเข่ง
โตสิ
เห็นบ่สิ ถ้าสอบเบิ่งปลามันขึ้นมาทุกคน บอกเธอมันถ้าในมือมันขึ้นมาหายใจ
เดี๋ยวนี้ทำอะไรเพิ่มนะ เดี๋ยวจะมา
แบบแบบนี้มันเยอะเลิกๆยังไงมันลงมาอยู่นี่ ชั่วก่อนนะเก็บเอา ปลาเพื่อน
อุ้ย
เด้อ
ปลาเข็ง
โอเค ปลาข้อน้อย
แม่นตัวนี้มันจะเอามึงเห็นนั่นเอง จะมีแต่ตอนกูลงไปงมมันเลย นี่
เอาพุ่นมา
ปลาคอกับปลาเข็งทุกคน ปลาคอหน่อย
ทำไมมันไปใช่ละบ่ตัวสัมฝ่ามือฝ่ามือเลยไปขึ้นไป โหสาว่านโคกต้มมันแล้ว มือสองมือกันเพียนเด้อ ต้มมีแกงเมื่อนี่จ้ามค่ะคักแปลงแก้วค่ะ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร จ้าม เอาสวิงให้นะครับ น่าสวิงนะเอาได้
เพราะทุกคนป่าเขาก็ได้หลายเติบทุกคนแบบ
ไม่ใช่หรออืมเอาบ่นี่ เอาห้องมันเนี่ยเธอไม่เยอะซื้อ
คุ้มอยู่นะเดี๋ยวเขาสิมือล้างอยู่เฮ้อเนาะ มือหารักกระตุนกระตัวพวกนี้
ก็มือล้าง
สภาพตอนเราทอินน่ะย่านเปิ้ลทุกคนมาเถิงไปแล้วย่านแต่ไม่ได้ป่านี่ป่าเขากะ ได้หลายอยู่ทุกคน สภาพ ทุกคนเขาก็มาหาเฮิร์แล้วเดี๋ยวเขาสิมาล้างป่าเลยทุกคน มาเบิ่งว่าเขาสิได้หลายคนเลย อ่ะสิ สวิง
โอ้ยหนาเยอะสิ
อ่ะสินะ อยู่บนนี้บนนี้บนนี้ มือกูเนี่ยอ่ะมาทอดปลาลงมัน
โอ้ยยังเล่นสงกรานต์ด้วยเนาะ
โอ้โห คือคู่แต่เขากินตมจากเครื่องป่า ล้างปลาน้อยก็บ่ ไปปลาไปแล้ว นี่นี่นะ อืมเต็มอีละแขนนะ ชิเซอร์ที่ตบมันออกหมด โอ้เจ็บ อีกทีก็ได้อีกทีก็ได้อืมก็เจอเอา
บ่บ่สิเบิดอ่ะ
อย่าแล้วบัง นักคือโตอยู่
เอาแล้วกับเฮานี่จะมันอ่อนนี่อย่างเดาะตัวน้อยๆ
เอออะไรแป๊บนึง
เฮ้ยยามมันมีแห้ง
เดี๋ยวโอ้ย ดูหน้าคู่กับพี่จริงอืม
อืม นี่เป็นก้อนๆอยู่ มีมีกุ้งมีอยู่ก้อนนี่
ปลาน้อยกับมุก
กุ้ง ได้กินก้อยกุ้งได้นะไม่ได้กินก้อยกุ้ง พอดีมีมะเกาะอยู่
เก็บออกที่ตุ่ม
อยู่เห็น เราจะเอาแต่กุ้งเราไม่เอาปลาน้อย
เดี๋ยวนี้ป้าทุกคนเนี่ยใหญ่
นี่ทุกคนล้างสะอาด
ล้างแล้วก็ล้างคู่ได้ปะ
ตัวนี้นะมันแก่แล้วเลยเนี่ยมันเป็นสีเหลือง
อ่ะล้างคู่ อ่ะล้างท่านสะอาดตามป่านี่กะ
นี่นะมันปืน
ล้างจนน้ำขาว
เอาจนสะอาดหมดจด เอาจนลูลามาเฮ้า
พอปะ
คือสุกแกะขึ้นมาจากโคลนตมเลยนะนี่
จนม่วนก่อนที่ต้มกันทุกคน
ปากก็ลึกทับเอามือทื่อแช่มตุ๊บแล้ว แม่งขี้ตาควาย อืมนั่นนี่ทุกคน ยังทันได้ตายพันตัวใหญ่เนี่ยแบบแซ่บเลย กับปลากดเนาะปลากดเซ่เนาะ
เอาแล้วไป
เฮ้ยเกือบว่าล้างมือตัว
เอาต่อชะมอนกันนะ
ทำอย่างนี้
อ่ะไหม ล้างอันนั้นบัด
มาล้างตัวนี้ทุกคน อืม
มีคู่นี่ก็มีเด้อ
ล้างเจาะเดียวมัน
เฮ้ย ว่ำเลย
ตีเทตีปัดถุง
พัดขึ้นถือนี่เหนี่ยวสวิงขึ้น จับสองเบอร์ ป้าก็ใส่ท้อนนะ
ล้างทั้งถุงเป็นปุ๊บ
อืมตัวนี้เลย มา
มีท่อเอา ว้าว
อ่าดิทุกคน อ่าจะต้มส้มดิ อืมหลายเติบอยู่เลย ตัวนี้ดิ อืม ว้าว
ว้าวว้าวว้าว ถ้าใช้สวิงด้วยแต่ตัวยูคุ
อ่ะ ล้าง
ปลาดุกเนาะปลาดุกเนาะ
มึงได้มึงได้เสีย
แม่นแล้ว
อ่ะพอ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  จะเอาเก็บปลาเข่งซะนี่ ไว้ปั่นเดี๋ยว อืมไปดงเนาะปลาตัวนี้
หาชื่อเสือใด